สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมนะครับผมเช่นเดิมนะครับผมกสิกายผมช่องสำหรับพูดคุยรีวิวจาที่เกี่ยวข้องกับสื่ออนิเมะหนังนะครับแต่ส่วนใหญ่เป็นอนิเมะนะครับผมกับคนที่พูดคุยแบบตรงครับผมวิจารณ์แบบตรงครับผมเดคริยะขยะครับวันนี้อยู่กับรายการที่มีชื่อว่าดูอนิเมะบอกต่อนั่นเองครับผมเป็นรายการสำหรับการรีวิวอนิเมะนะครับก็นับว่าเป็นหนึ่งรายการหลักของช่องเราที่เรามารีวิวอนิเมะสไตล์ผมที่จะไม่สนแฟนคลับใดๆทั้งสิ้นนะครับผมพยายามให้การรีวิวให้ใจแต่คนให้มากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นั่นเองครับผมทั้งคนที่ดูแล้วก็ยังไม่ได้ดูนะครับผมอาจมีคำพูดที่คำหยาบคายแล้วก็เกินเลยไปบ้างอันนี้ก็ต้องกราบขออภัยด้วยกันทั้งปวงด้วยนะครับโอเคถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับแล้วก็ขอฝากเขาช่วยนะครับผมก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามกันเสมอมาครับผมก็ขอฝากช่องเล็กน้อยของวงการนี้นะครับผมอ่าคนอยากสนับสนุนผมอะไรก็ตามนะครับมาทาง YouTube นะครับใต้ล่างบีโดเนทนะครับแล้วก็มีทั้ง Super Chat และ Membership นะครับพันต่อสิบบาทก็แล้วแต่ความสมัครใจพวกคุณนะครับอุดหนุนก็ได้เพื่อให้พวกผมนั้นมีอ่าช่องทางอีกช่องทางในการหารายได้อะไรก็ได้แล้วแต่พวกคุณนะครับเราเราไม่ได้บังคับใครอยู่นะนะสมัครใจแล้วแต่พวกคุณนะครับตามนั้นโอเคมันอยู่กับเรื่องที่สามของอนิเมะสปริงสองพันยี่สิบสี่นะครับจริงๆแล้วอนิเมะสปริงสองพันยี่สิบสี่ก็ยังไม่จบหรอกแต่ว่าจริงๆแล้วมันก็ผ่านไปแล้วก็อยู่ช่วงสุดท้ายแล้วนะครับแต่ว่าเราจะพูดถึงการรีวิวนั้นจะเพราะเป็นอนิเมะที่เป็น โอ เอ็น เอ ที่ฉายจบไปแล้วก่อนหน้านี้นะครับโอเคนะครับมาเรื่องที่สามก็จะเป็นอนิเมะนะครับที่เกี่ยวข้องกับผู้แต่งระดับตำนานนะครับที่เป็นผู้สร้างโดราเอมอนก็คือฟูจิกะเอฟฟูริโอนะครับเป็นแนวแอคชั่น adventure ไซไฟ time นะครับ time machine นะครับแล้วก็เรื่องราวประวัติศาสตร์นะครับผมกับเรื่องราวนะครับที่เกี่ยวข้องกับอ่าเด็กหนุ่มนะครับบังเอิญได้พบกับเด็กสาวจากอนาคตนะครับแล้วเธอก็บอกกับเขาคนนี้ว่าเขาเป็นผู้พิทักษ์ประวัติศาสตร์โดยองค์กร ที พี นะครับผมโดยมีหน้าที่ย้อนเวลาไปแก้ไขประวัติศาสตร์ก็คือคล้ายๆตำรวจกาลเวลาที่โดเรมอนบ้านเราเนี่ยแหละครับผมที่เรารู้จักกันแล้วแหละโอเคแล้วก็ได้ไปตามหาช่วงเวลาต่างๆให้ไปช่วยเหลือคนตามช่วงเวลาต่างๆแล้วก็เรียนรู้ประวัติศาสตร์แล้วก็เรียนรู้คุณค่าอะไรต่างๆก็นับว่าเป็นซีรีส์แนวอ่าแนวแอคชั่น adventure ไซไฟที่เรียกว่ามีความน่าสนใจใช้ได้เลยนะครับผมก็ไม่เสียเวลาครับเราจะพูดกันเลยนะครับกับเรื่องที่มีชื่อว่า T P BON Time Patrol Bon นะครับหรือชื่อไทยสายตรวจกาลเวลาหรือตำรวจกาลเวลา part หนึ่งครับตามนั้นโอเค เอาละ เรามาเกริ่นนำกันเลยนะครับในซีซั่นสปริงนะครับผมสองพันยี่สิบสี่นะครับผมสปริงนะแล้วนับว่าเป็นซีซั่นที่มีอนิเมะน่าสนใจมากมายนะเราเห็นกันแต่เรื่องที่ผ่านมานะครับแต่สุดท้ายแล้วก็ณตอนนี้นะครับก็กำลังเข้าสู่ช่วงสุดท้ายแล้วเราก็พูดว่านี่คือซีซั่นที่สนุกมากกว่า winter นอน winter นี่แบบโอ้โห bullshit แน่นอนแต่ว่าเรายังโดดสูตรไม่ได้เพราะซีซั่นนี้นะครับผมเพราะปีนี้ยังไม่จบมันเหลือ summer กับ fall ไอซีซั่นหลังอันนี้อาจจะดีกว่าสปริงก็ได้แต่นั่นนี่คือสปริงถือว่ามีอนิเมะ original ถือว่ามีอนิเมะดีๆที่เรียกว่า เยอะพอสมควรก็นับว่าเป็นซีรีส์ที่ดูเพลินดูสนุกเอาเรื่องเลยนะครับตามนั้นแหละแล้วก็เรื่องของการตลาดพากย์ไทยก็จะมีในซีซั่นนี้ก็จะมีมากพอสมควรเลยนะโอเคตามนั้นครับผมก็มีหนึ่งนั้นนะครับก็มีอนิเมะน่าสนใจหนึ่งเรื่องที่มาจาก โอ เอ็ม เอ ของ Netflix นะครับแล้วก็เป็นผู้แต่งเดียวกันกับโดราเอมอนที่เรียกว่ามีความสนใจกับเรื่องราวของสายตรวจกาลเวลานั่นเองครับผมว่าเรื่องนี้จะเป็นเรื่องที่นำเสนอความเป็นแนวแอคชั่น adventure เนี่ยได้ออกมาได้ดียังไงกันบ้างนะครับตามนั้นแหละโอเคสำหรับเรื่องนี้นะครับผมถามว่าเราสามารถดูแบบถูกลิขสิทธิ์ได้ที่ไหนบ้างนะครับผมก็เรื่องนี้นะครับเราสามารถดูแบบถูกลิขสิทธิ์นะครับผมก็แน่นอนเรื่องนี้ original นะครับมีที่เดียวเท่านั้นก็คือตัวของ Netflix นะครับ Original Netflix Anime นะครับเรื่องนี้ Netflix เท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ต้องเสียเงินดูแต่ถามว่าเรามีสิ่งที่คุ้มไหมก็คือ T P BON นะครับเรื่อง Original Anime ของ Netflix มีพากย์ไทยทุกเรื่องชั้นเรื่องนี้คือหนึ่งในนั้นชั้นเรื่องนี้จะมีความพิเศษตรงที่ว่ามันมีพากย์ไทยด้วยแล้วก็เรื่องของแพลตฟอร์ม Netflix ที่คุณภาพของเน็ตหรือคุณภาพของการใช้งานแอปเรียกว่าดีมากๆชั้นผมก็แนะนำว่าคุณดูแบบถูกลิขสิทธิ์ดีกว่านะครับผมอ่าผมเนี่ยเข้าใจอยู่สำหรับคนที่เดินจะดูแบบใต้ดินที่แบบไม่มีเงินกันก็ประมาณดูแต่ว่าถ้าคนมีเงินเงินในงบประมาณดูผมแนะนำให้คุณดูของลิขสิทธิ์นะครับตามนั้นแหละอยู่ไว้ของลิขสิทธิ์อยู่กับการตลอดไปผมว่าเป็นอะไรที่ดีนะครับก็การตลาดของ Netflix ของ Anime เราเรียกว่าเป็นการตลาดที่ดีนะเพราะว่าการลงทุนอะไรต่างก็เรียกว่าไม่ใช่เล่นนะอนิเมะแต่เรื่องที่เอาเข้ามาเนาะที่เป็น original นะครับตามนั้นแหละก็อุดหนุนที่ Netflix ธนาเสียงกันดูนะครับอันนี้แล้วแต่พวกคุณนะกำลังซับในแต่ละแต่ละแบบแต่ละแพ็กเกจมันมีตั้งสี่แพ็กเกจแหละก็แล้วแต่พวกคุณแล้วกันนะครับโอเค เราพูดถึงความคาดหวังซีนี้ถามว่า T P BON เนี่ยเราเรียกว่า Time T P BON หรือ Time ไอ Patrol ก็ได้นะครับผมหรือจะเรียกว่าสายตรวจกาลเวลาเรียกแบบง่ายได้แต่ว่าผมจะเรียกติดปากก็คือ T P BON นะ T P BON นะครับความคาดหวังของผมอะถามว่าผมคาดหวังไหมคือผมไม่ได้หวังเออผมวิธีการผมไม่ได้คาดหวังขนาดนั้นเพราะจากว่าผมอะมอง T P BON อะเป็นเหมือนโดเรมอนอันนี้อันนี้คือมุมมองผมก่อนดูเลยนะผมไม่เคยพูดกับแฟนคลับหรือคนที่ติดตามช่องผมไม่ตลอดเลยนะสำหรับคนที่ฟังหรือผมรีวิวแบบคนที่ตามผมแล้วหรือคนที่ไม่ตามผมนะผมมอง T P BON ไปซีโดเรมอน เออตามนั้นผมมอง T P BON ไปซีโดเรมอนใช่ไหมผมเลยไม่ได้คาดหวังอะไรแล้วก็ผมก็เห็นมาตรฐานของเกมของโดเรมอนมันอยู่ระดับโอเคธรรมดาอยู่แล้วใช่ไหมฉันอะแล้ว T P BON อะไรผมเลยไปซีที่แบบว่ามันคงเป็นซีรีส์ที่มันแบบมันเข้าถึงง่ายมากๆมันเป็นซีรีส์ที่แบบเด็กดูได้สบายๆอะไรก็ตามหรือมันเป็นซีรีส์ที่บอกว่ามันคงไม่ต่างอะไรจากโดเรมอนอะผมเลยรู้สึกแบบผมเลยไม่ได้หวังขนาดนั้นแต่ว่าพอดูของสไตล์งานแอนิเมชันที่แบบตัวของโซโดนี้ได้ทำออกมารู้สึกว่าว้าวมันก็เป็นสไตล์งานที่แบบมันไม่ใช่เล่นเลยอะไรอย่างนี้ที่แบบว่าโอ้ไม่ต่างอะไรจากการดูโดเรมอนเลยเว้ยอาจจะเป็นการแบบเห็นลายซึ่งอะไรเห็นลายเส้นอาทิตย์ถึงอะไรประมาณนี้นะครับตามนั้นแหละโอเคก็เรื่องนี้เรื่องของแบบ คาดหวังกับผมอะผมไม่ได้คาดหวังกันนะเพราะจากผมมองซีรีส์ T P BON เป็นโดเรมอนตามนั้นแหละแต่ว่ามันมีเหตุผลอะมันมีเหตุผลทำไมผมคิดอย่างนี้เพราะว่าพอหลังจากที่ผมดูเสร็จอะผมจะมีความคิดเหมือนกันไอ้นี่เป๊ะเลยเดี๋ยวผมก็อธิบายให้ฟังว่ามันคืออะไรนะโอเคครับผมโซโดทำบอนนั่นเองครับโซโดบอนโอ้ยโซโดนี้คุณภาพเรารับประกันแน่นอนว่าเรื่องงานภาพเราไม่มีปัญหากับโซโดบอนแน่นอนแต่ว่าเรื่องของเนื้อเรื่องนี้สิตัวของโซโดบอนจะทำไงเออนั่นแหละเรื่องของเรื่องการกำกับอะไรต่างโซโดบอนต้องดูว่ากลิ่นของโซโดบอนในการสไตล์การแอนิเมชันทีมงาน animator เท่าไหร่เลยจะออกมาทำได้ดีแค่ไหนนะครับโอเค ผู้กำกับคนในบทนะครับ ผู้กำกับก็คืออันโดมาซาฮิโร่จากซีรีส์แด่วิชาที่รักจอมดาบไร้นามคณะอันนะครับสาวเรียการหัวใจเกินร้อยโซโนไว้ผมแดงนะครับผมเซโรเดอะเยเกอร์พิชฆาตล่าแวมไพร์อาราบุคือสุโนโอโตเมโดโยครับตามนั้น คนเขียนบทนะครับคิโอริยูโกะจากซีรีส์จีฮาฟุรุนะครับผมก่อนเราไปเชื่อเธอภาคสองภาคสามโอเลนสกิกาคิราดิอัสโซบิอัสโซวเซฮาเตอร์ไซโบลักมันหน้าขยะขยะขนาดเลยเหรออควาโถบไส้ขาวบัดดี้แดดดี้ออเคสตราบรรเลงฝันลาโมสามอาจารย์บาร์สองพันยี่สิบสองครับตามนั้นก็ได้คนเขียนบทที่เขียนบทล่าสุดอย่างลาโมมา ซึ่งก็เขียนบทตอนนี้คือเขียนบทลาโมอยู่เนาะลาโม part สองนะครับสองพันยี่สิบสอง part สองเนาะโอเค คือกลิ่นของตัวผู้กำกับคนบทประสบการณ์มีมากพอสมควรการกำกับแนวซีรีส์ที่ดีซีรีส์อะไรมาบ้างต่างประมาณเพราะนั้นอ่ะเรื่องของคุณภาพการกำกับหรือการเขียนบทต่างๆผมรับประกันแน่นอน T V BON จะเป็นการเขียนบทที่ค่อนข้างตามมาตรฐานเทียมได้ดีแน่นอนนะครับตอนนั้นแหละอันนี้คือในมุมมองผมนะเอาล่ะครับประมาณนี้แล้วกันซีรีส์ T V BON นะครับไม่มีอะไรพูดเยอะเท่าไหร่ก็นอกจากว่า ซีรีส์นี้ผมไม่ได้หวังขนาดนั้นเลยแต่ขอให้มันเป็นซีรีส์ที่คือผมอะพูดในการโคเบิร์ซีรีส์ให้สนุกเพราะว่าทุกเรื่องที่ผมดูอ่ะมันเป็นเรื่องที่ผมหวังบ้างผมไม่หวังบ้างแต่สิ่งที่ผมต้องการคือผมดูทุกเรื่องนั้นถึงแม้ผมจะไม่หวังผมขอให้มันออกมาดีเพราะฉะนั้นผมจะได้ดูซีซั่นนี้แบบสนุกเลิศเลอทุกเรื่องยี่สิบเรื่องสนุกหมดอะไรก็ตามอืมผมต้องการอย่างนี้แต่มันก็ไม่มีทางหรอกฉันทีบอลก็ขอให้เป็นอย่างนั้นแล้วกันนะโอเคครับผมก็เสียแล้วครับเราพูดถึงความรู้สึกจากชมรีวิวไม่สปอยเนื้อหาแล้วครับถ้าเผื่อหลุดเนื้อหาไปก็กล่าวขออภัยนะครับว่าเนื่องจากว่าบางทีก็ต้องเผลอพูดเรื่องถึงเนื้อหาอะไรบางอย่างไปบ้างนะครับตามนั้นแหละโอเค เอาละมาพูดถึงเรื่องย่อซีนี้นะครับเรื่องย่อนะครับในอิฮาระบงนะครับเด็กหนุ่มมัธยมต้นธรรมดาที่บังเอิญได้พบกับดีมสตรีมนะครับเด็กจากอนาคตเธอกับเธอกับบงว่าเขาถูกเลือกให้เป็นผู้พิทักษ์ประวัติศาสตร์องค์กร ที พี นะครับหรือ Time Patrol นะครับผมหรือมินี่หน้าที่ย้อนเวลานะครับผมทำที่ย้อนเวลากลับไปแก้ไขประวัติศาสตร์ที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับผมบงจึงต้องออกผจญภัยตามหาช่วงเวลาต่างๆเพื่อปกป้องประวัติศาสตร์ให้ไม่ให้เปลี่ยนแปลงไปเขาได้พบกับผู้คนมากมายจากหลายๆยุคสมัยนะครับผมและเรียนรู้ถึงความสัมพันธ์กับประวัติศาสตร์ของคุณค่าชีวิตนะครับผมก็เรื่องราววันนี้ของซีรีส์ T P BON นะครับโอเคคะแนน เอ็ม เอ แอล อันนี้ บี เอส นะครับผมต้องบอกว่าคะแนนทั้งสามที่นะตอนนี้ค่อนข้างที่จะน้อยเพราะว่าเนื่องจากว่าตอนนี้คนดูที่เขาเอามาโหวตหรือเอาให้คะแนนเนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยกันทั้งหมดเลยนะครับน้อยจริงๆนะคือประมาณ สี่ห้าร้อย คนอ่ะเออที่มาโหวตนะเออที่มาโหวตจริงๆคือ สี่ห้าร้อย คนซึ่งนับว่าน้อยมากนะครับผมโอเคมา เอ็ม เอ แอล ครับอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่ดีเท่าไหร่นะครับ เจ็ดจุดศูนย์หนึ่ง นะครับก็ไม่ดีนะคือจริงๆแล้วคนโหวตสามร้อยกว่าคนอันนี้เราบอกก่อนแล้วแต่ว่าถ้าคนโหวตเยอะกว่าวันนี้อาจจะมีขึ้นอาจจะมีลงบ้างนะครับตามนั้นแหละอันนี้ ดี บี นะตอนนี้ยังไม่มีคนให้คะแนนครบนะครับเนื่องจากตอนนี้มีคนรีวิวแค่เจ็ดคน <laughs> น้อยอยู่นะครับโอเคแล้วก็ Analyst ครับอยู่ในเกณฑ์ที่โอ้ไม่ค่อยดีเลยนะห้าสิบเก้าคะแนนครับผมก็ จริงๆแล้วผมรู้สาเหตุที่ทำไมคะแนนมันอยู่ประมาณนี้เพราะว่าคนยังโหวตน้อยอาฉะนั้นมันเลยสรุปไปได้ไม่ได้เพราะว่ามันมีคะแนนค่าเฉลี่ยนะตอนนี้คือหกสิบหกอ่ะอันนี้ก็ต้องเราดูว่าตัวของ ไอ ดี บี จะอัปเดตคะแนนบ้างขนาดไหนเพราะตอนนี้น่าจะตีไปหกสิบหกแล้วล่ะแต่ว่าสัตว์เนี่ยผมเช็คล่าสุดตอนนี้มันห้าสิบเก้าอ่ะนะครับตามนั้นแหละคะแนนไม่สวยเท่าไหร่นะตอนนี้นะเพราะว่าคนโหวตน้อยด้วยแหละโอเคมา สิบสอง ตอนของซีรีส์นี้เป็นไงบ้างนะครับ ก็ซีรีส์นี้นะครับต้องบอกกันนะครับ นี่คือที่เรานั่งดูอยู่ตอนนี้พฤษภาคมเนี่ยเราดูกันที่เรานั่งดูอยู่ตอนนี้คือ part แรกของซีรีส์นี้เท่านั้นนะชั้นซีรีส์นี้ยังมี part สองต่อก็คือ part สองก็คืออีกประมาณสองเดือนข้างหน้าคือประมาณกรกฎาคมนะครับกรกฎาคมสิงหาคมฉันก็เดี๋ยวเราก็จะเจอกันรีวิวของ T.P BON อีกรอบนึงคือ part ที่สองนะครับตอนนั้นแหละจะเจอ part ที่สองอีกรอบนะครับที่จริงอ่ะมีคนบอกว่าพี่พี่คือรอ part สองทีเดียวเลยไหมแต่ว่าสำหรับผมคือผมก็ต้องบอกว่าผมขี้เกียจรอ part สองทีเดียวผมอยากให้แบ่งมันในถึงแม้มันมันแบ่ง part มาแล้วอ่ะผมเลยต้องรีวิวแบ่ง part ดีกว่าถ้าสมมติว่ามันมันเอามารวมกันยี่สิบสี่ตอนทีเดียวผมจะรีวิวทีเดียวไงแต่ว่าอันนี้มันแบ่ง part มันแบ่ง part มาเลยว่า part หนึ่ง part สองนะเดี๋ยว part สองเจอทีตรงนู้นนะผมเลยบอกว่าเออผมเลยมีความคิดว่าผมรีวิว part หนึ่งไปเลยดีกว่าแล้วค่อยรีวิว part สองทีหลังมันจะได้แบบมันจะสะดวกผมด้วยเพราะเนื่องจากว่าผมรีวิวยี่สิบสี่โหยี่สิบสี่เดือนเดือนก็ตามผมชนกับการรีวิวไม่สปริงเนี่ยคิดว่ามันจะไปรอดไหมครับตามนั้นแหละมันต้องรอนานกว่าเดิมฉันแบบผมเลยแบ่งดีกว่าแล้วรีวิว T.P BON ดูสิบสองตอนแล้วมันจะดูง่ายกว่าไงเพราะใจแบบเราดูรีวิว T.P BON ไม่แบบอ่าซีซั่น part สองใช่ไหมสิบสองตอนเราดูรีวิวสปริงสิบสองตอนแล้วจะแบบดูต่อเนื่องกันไปเลยอะไรเงี้ยนะครับตามนั้นแหละก็เลยแบบว่าผมเลยแบ่งแบบ part ในการรีวิวดีกว่านะครับตามนั้นตอนนี้นะครับสิบสอง อี พี เนาะ โอเค T.P BON อ่ะสำหรับผมในตอนแรกอ่ะผมก็พูดแล้วใช่ไหมว่า T.P BON อ่ะมันคือโดเรมอนเออผมพูดนี้แล้วกันเพราะว่าผู้แต่งคือฟูจิกะเอฟุริโอะเนาะแต่ว่าที่จริงแล้วอ่ะตัวของคนผู้แต่งอ่ะผู้แต่งของอาจารย์เนี่ยฟูฟูกิโกะเนี่ยอาจารย์ฟูจิโกะเนี่ยเป็นอาจารย์ที่การแต่งงานสไตล์การอะไรต่างๆเนี่ยแม้กระทั่งตัวโดเรมอน movie ถ้าใครเคยดูโดเรมอน movie เวอร์ชันที่ตัวฟูไอลายเส้นของฟูจิโกะการกำกับเนี่ยต้องพูดได้ว่าคนน่าจะแก่พอสมควรแล้วล่ะก็คือต้องบอกเลยว่า คือสไตล์งานของฟูจิโกะเนี่ยมันเป็นสไตล์งานที่มันค่อนข้างที่จะแอบมนมน dark dark อยู่แล้วถึงแม้งานมันจะดูแบบเป็นแนวดูเด็กดูได้อะไรต่างแต่ถ้าคุณดูสไตล์การกำกับหรือสไตล์งานจริงๆอ่ะ ของสไตล์ของโดเรมอนสมัยก่อนนี่แบบ ผมไม่โคตรรักเลยแม่งคือไม่ใช่เล่นเว้ยแม่งคือซีรีส์ที่ dark ได้แหละโดยซีรีส์โทนมาสดใสอ่ะมันแอบ dark ได้แบบมันแอบโหดได้โดยไม่จำเป็นต้องมีอะไรเลยไม่ต้องไม่ไม่จำเป็นต้องมีความโหดไม่ต้องเป็นต้องมีอะไรขนาดนั้นอ่ะไม่ต้องมีมีเลือดสาดไม่ต้องมีอะไรตามมันนำเสนอความโทนของการเล่นงานแอนิเมชันหรือสไตล์การลงภาพสไตล์การลงภาพของไอไอของอาจารย์ฟูจิโกะเนี่ยที่เขามากำกับเขาช่วยกำกับตอนดูโดเรมอนอะไรอย่างเงี้ยตอนเวอร์ชันเก่าเนี่ยก่อนที่อาจารย์จะเสียไปแล้วเปลี่ยนเวอร์ชันใหม่ที่เราเห็นกันแล้วตอนเนี้ยนะครับตอนนั้นแต่ว่าแบบ พอเวอร์ชันเก่าเราเห็นสไตล์การกำกับซีนฝนตกนี่มามามนมนจริงๆหรือซีนกำกับสไตล์อะไรต่างๆเรียกว่าใครหลายคนนะที่เคยดูโดเรมอนสมัยก่อนนะเขายังรักของสมัยก่อนมากกว่าสมัยใหม่เพราะว่าด้านของเนื้อเรื่องความสร้างสรรค์การสไตล์งานแอนิเมชันอะไรต่างมันเวอร์ชันนั้นคือตำนานจริงๆนะครับแล้วถามว่าทำไมฟูจิโกะเอฟูริโอเนี่ยถึงมาทำเรื่องนี้เหมือนกันเพราะว่าจริงๆแล้วคือเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ตัวของฟูจิโกะเก่งแต่งก่อนที่อาจารย์เขาจะเสียเนาะตามนั้นนะครับก็เลยเป็นอะไรที่น่าเสียดายนิดนึงแต่ก็แต่งจนจบนะโอเคสไตล์งานของเขามันมีความแอบ dark นิดนึงคือจริงๆแล้วตัวอาจารย์ฟูจิโกะเนี่ยเป็นคนเขียนที่ค่อนข้างที่จะ มีสไตล์ระดับความ dark นิดนึงแต่ไม่ได้มากขนาดนั้นเพราะว่าต้องเขียนให้เด็กอ่านใช่ไหมตามนั้นนะครับแต่ว่าก็มีบางบางเนื้อเรื่องหรือบางเรื่องของเขาที่เขาวาดแล้วมี dark จริงซึ่งอันนี้ต้องพูดว่ามีบางเพจเขาเขียนอ่าเรื่องราวและ dark ของแบบเรื่องราวของบทที่ไอ้ตำไอ้มังงะที่เขาเขียนเคยเขียนแบบซีอันนึงสั้นๆเนี่ยมังงะสั้นๆเนี่ยเขาก็ไปหาไปหาข้อมูลก็ได้นะเพราะว่ามีคนให้ข้อมูลว่ามันมีบางบางเรื่องที่มัน dark จริงๆอะไรเงี้ยตามนั้นนะครับโอเคเรากลับมาที่ T V BON T V BON อ่ะต้องบอกนะครับว่ามีอ่าสื่อหลายสำนักอ่ะของเพจของ Facebook และ Twitter บอกว่า T V BON นี่เป็นซีรีส์ที่โหดมากเลยนะเป็นซีรีส์ที่ไอ้นี่มากเลยนะเป็นซีรีส์ที่เราไม่คิดว่ามันจะโหดขนาดนี้นะแต่อันนี้ผมไม่ว่าอะไรนะที่คนจะเพิ่งรู้ว่ามันเป็นซีรีส์ที่โหดนะแต่ว่า คือผมรู้มานานแล้ว <laughs> ตอนนั้นคือผมรู้มานานแล้วเพราะว่าผมรู้ตั้งแต่ข้อมูลตอนที่เขาประกาศออกมาแล้วว่าซีรีส์นี้คือเรท R เออนั่นแหละอันนี้อันนี้ต้องบอกก่อนนะพี่พี่เรท R จริงใช่ครับผมไป search ได้เรท R หรือสิบแปดเนี่ยแหละเรท R หรือสิบห้าหรือสิบแปดเนี่ยแหละซึ่งบอกว่าไม่ใช่เล่นนะมึง <laughs> เรทเรทสิบแปดนะฉันอะเรื่องของความโหดอะไรต่างเนี่ยต้องพูดว่าโหทำไมซีรีส์นี้มันเราไม่เคยเห็นจากโดเรมอนมาก่อนอะไรก็ตามเนี่ยคือแบบเนี่ยแหละ T V BON คุณจะได้เห็นเว้ยแต่ว่าถามว่าคนอยากให้ซีรีส์โดเรมอนมันเป็นอย่างงี้ไหมล่ะไม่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 ต้องแล้วตอนนั้นเป็นซีรีส์โหดมากเลยแต่เพราะว่ามันมีแบบเลือดสาดมีความโหดมีซีนที่แบบหืม ก็นะ ก็ใช้ไม่ใช่เล่นอยู่นะครับตอนนั้นแหละแต่ว่าอ่ะ เราเข้าสู่ความเป็นจริง T V BON นะครับผมสำหรับผมถึงแม้จะมีความโหดหรืออะไรก็ตามนะแต่ความรู้สึกของผมไม่ต่างอะไรจากการดูโดเรมอนเลยคือสเกลการดูโดเรมอนผมนะสมมติผมจะให้คะแนนการดูโดเรมอนแบบฟรีจริงๆอ่ะผมจะให้อยู่ระดับที่อ่ะบางเรื่องอยู่ระดับที่ประมาณดีเลยนะบางเรื่องโอเคบางเรื่องธรรมดาเลยซึ่งการเล่าของ T V BON หรือเรื่องของโดเรมอนหรืออะไรต่างคุณภาพของงานมันหรือคุณภาพของการที่เราดู enjoy กับมันอ่ะมันอยู่ระดับที่แบบว่ามันโอเคแล้วเราไม่ได้แบบระดับอะไรขนาดนั้นแค่โอเคดูมันสบายซึ่งความรู้สึกของผม T V BON ไม่ต่างกันเลยแค่อย่างเดียวก็คือความน่าสนใจของมันที่เราสามารถดูดูให้เราสามารถดูต่อได้มันน้อยลงไปมาก คือถึงแม้ว่าเขาจะมีความโหดหรืออะไรก็ตามแต่ขอโทษนะครับความโหดคุณไม่สามารถดึงเสน่ห์ให้ T V BON มีอะไรมากกว่านี้เลย ถึงแม้จะมีซีนโหดเช่นอ่ะผมพูดแล้วกันซีนแรกมันหมดซึ่งซีนนี้เป็นซีนที่ดีมากเพราะว่าการเสนอของสมัยก่อนว่าโอเคแค่แบบคนสวยนิดหน่อยก็โดนล่ามมดโดนแขวนคอโดนไฟเผาแล้วซึ่งมันเป็นอะไรที่โหดร้ายแล้วก็เข้าใจอยู่ว่าความโหดร้ายของแต่ละคนไม่เหมือนกันเอออันนี้ผมพูดก่อนเพราะว่าสำหรับผมนะไอ้นี่คือกระจอก <laughs> เออใน T V BON นำเสนอก็แบบมีซีนโหดคือซีนโหดของมันน้อยมากนะครับบอกไว้ก่อนนะน้อยน้อยจริงๆคือมันมีมีแบบมีประมาณไม่ถึงสาม สองสามตอนอะแค่สองสามตอนสามสี่ตอนเท่านั้นอะความโหดของมันมันไม่มีครบทุกตอนนะครับฉะนั้นอะถ้าคนจะนำเสนอบอกว่าเฮ้ยมีความโหดมากเลยนะไอความโหดมันมึงแชร์แต่รูปภาพตอนล่ามันหมดแค่นั้นอะแต่ที่เหลือไม่แชร์ <laughs> แบบอืม ก็นะคือสำหรับผมนี่กระจิบกระจ้อยมากเลยนะไอความโหด T V BON เพราะว่าสำหรับผมอะผมว่าเสน่ห์ของ T V BON ไม่จำเป็นต้องมีความโหดขนาดนี้อ่ะไม่จำเป็นต้องมีความโหดขนาดนี้เพราะว่าผมเคยดูโดเรมอนเวอร์ชันเก่าโดเรมอนเวอร์ชันเก่ามันสามารถ นำเสนอความรุนแรงและความโหดได้โดยไม่จำเป็นต้องมีเลือด T P BON มันมีเลือดแต่มันไม่สามารถนำเสนอความโหดได้แบบเจ็บได้แบบโหยมันโหดจังว่าเท่ากับโดนการดูโดเรมอนเวอร์ชันเก่าไอ้คิดโดเรมอนเวอร์ชันเก่าตอนโดบูฟี่ดูจากเมฆอะแม่งชนแม่งชนแม่งไอ้แม่งชนไอ้ไอ้เตาไอ้แม่งชนเตาอะไรสักอย่างโดเรมอนชนแม่งหัวผงแบบแม่งโหดที่หมายเลย แม่งแบบสามารถมองให้เราโหดได้โดยไม่จำเป็นต้องมีเลือดแม่งน่าเศร้าแม่งโดเรมอนแม่งตายห่าเลย แต่อันนี้มันแบบมันมีโหดมาอะไรก็จริงแต่ว่ามันเป็นการนำเสนอที่บอกว่ามันโหดแค่แบบด้านเดียวมันไม่ได้โหดแบบมันก็อาจจะโหดในการเสนอแบบว่าสังคมในประวัติศาสตร์นั้นเป็นไงแต่ว่า ถ้าคุณจะนำเสนออย่างนี้จริงๆอ่ะคุณเล่าความโหดคุณเล่าโทนสีมันให้มันแบบ มันมากกว่านี้ คืออันนี้ต้องติด้านของโทนสีนิดนึงเพราะโทนสีกับทีวีบอลอ่ะมันมีปัญหาชัดเจนว่าเพราะการเสนอความเป็นแนว dark ของมันอ่ะมันไม่สามารถเอาโทนสีมากดให้ down ลงได้เพราะโทนสีที่ทีวีบอลมันนำเสนอทุกๆตอนที่ผ่านมามันคือสดใสหมดเลยมันคือโทนสว่างหมดเลยแต่โทนมืดที่เราเห็นคือมันมืดแบบกลางๆอ่ะคุณเล่นเคยเคยเล่นการลงสีใช่ไหมคุณเล่นแบบกลางๆอ่ะแล้วโทนให้มันต่ำลงที่บอกว่าเห็นความโหดได้โดยไม่จำเป็นต้องมีเลือดซีรีส์ทีวีบอลไม่สาสามารถนำเสนอได้ไม่ด้วยความโหดได้โดยไม่จำเป็นต้องมีเลือดไอซีรีส์แม่มดอะถามว่ามันมีแบบมันมีโหดมันมีเลือดออกอะไรไหมไม่แค่เสนอว่าตัวของแม่มดตัวของแบบผู้หญิงคนนั้นโดนทารุณเป็นไง แล้วก็เห็นแล้วว่าโอ้มันโหดว่ะ เออไม่ต้องนำเสนอเลือดเลยนำเสนอความน่ากลัวความมืดมืดอะไรก็ได้อย่างนี้ดีกว่าแต่พอนำเสนอความโหดปุ๊บผมรู้สึกว่า นี่คือเสน่ห์ที่มันมากที่สุดแต่มันเสน่ห์ของมันทีวีบอลที่คนดูจริงคือความโหดที่เราไม่เคยเห็นจากโดเรมอนแต่ความโหดที่ของทีวีบอลมันเสนอความที่แบบว่า ดาบสองคมแต่นี่ว่าความโหดของมันมันไม่ได้มีเท่าความโหดของโดเรมอนที่ไม่มีเลือดเลย อันนี้อันนี้ผมพูดถึงมุมมองผมนะอันนี้มุมมองแต่ละคนไม่เหมือนกันนะแต่ด้านของในเรื่องอันนี้ต้องบอกก่อนว่า ผมเฉยๆกับมันเพราะว่าความรู้สึกผมอ่ะมันไม่ได้ต่างอะไรจากการดูโดเรมอนเลยเพราะว่ามันก็เหมือนกันบอกว่าอ่ะตอนนี้ตอนนี้มีแบบอ่าทีวีบอลหรือตัวของบอลกับตัวของชื่ออะไรนะลืมไปแล้วตัวของบอลกับตัวของอ่าริมอ่าตัวของบอลกับตัวริมเนี่ยแบบว่าไปไปช่วยเหลือคนในประวัติศาสตร์แล้วก็แก้ไขประวัติศาสตร์อะไรบางอย่างต่างๆแล้วก็จบแค่นั้นไม่มีอะไรเว้ยแต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้ทีวีบอลมันมีส่วนน่าสนใจคือเรื่องราวแบบในการชิงประวัติศาสตร์นี่แหละเรื่องราวการช่วยเหลือประวัติศาสตร์นี่แหละว่าเออประวัติศาสตร์แต่ละที่เนี่ยเหตุการณ์เนี่ยต้องช่วยเหลืออะไรบ้างตามคือถามว่าส่วนที่น่าสนใจของทีวีบอลคือในด้านที่บอกว่ามันเป็นเรื่องราวของจรรยาบรรณของตำรวจอวกาศเนี่ยแหละที่แบบว่าเออการนำเสนอของมันว่าเอ้ยถึงแม้เราจะช่วยเหลือใครตามแล้วแต่เราไม่สามารถช่วยเหลือทุกคนได้แล้วตามอ่ะผมชอบซีนนี้ในผมชอบซีนนี้ในช่วงที่แบบที่ไอตัวของโบนอ่ะแม่งแบบแม่งตะโกนด่ากับริมน่ะคือบอกว่า โบนแบบฉันต้องทำอย่างนี้ได้เหรอแล้วริมแม่งร้องไห้ขึ้นมาผมผมชอบซีนอย่างนี้ว่ะแต่แบบนี้มันโผล่มาน้อยมากเพราะมันโผล่ครึ่งเรื่องอ่ะแต่มันโผล่กลางครึ่งเรื่องอ่ะครึ่งเรื่องแรกอ่ะแต่ครึ่งเรื่องหลังไม่มีอ่ะคือแบบ ก็นะแอบมีนิดนึงคือไม่คือผมพูดผิดดีกว่าคือง่ายๆคือมันมีไม่ถึงครึ่งเรื่องอ่ะประมาณนั้นแหละไอ้ประมาณนี้คือแบบว่าเฮ้ยอย่าบิดเบือนประวัติศาสตร์นะอะไรตามเพราะว่าจริงๆแล้วสิ่งที่ผมอยากให้ตัวทีวีบอลมันนำเสนอมากกว่านี้ก็คือไอ้จรรยาบรรณของตำรวจนี่แหละที่มันเล่าน้อยมากมันเล่าแบบน้อยเกินไปจริงเพราะว่ามันจะมีความยอแยงตัวนี้ว่าแบบเฮ้ยคนแบบที่ที่ตัวของลิงมันพูดห้ามอย่างนี้ห้ามอย่างนี้นะห้ามอย่างนี้นะแต่จริงๆแล้วช่วงข้างหลังมันแอบใช้บางอย่าง มันเลยมีความไม่ make sense ตรงที่ว่าแบบ คือมันต้อง make sense นะถ้าคุณพยายามนำเสนออย่างเงี้ยคือแบบว่าความเสนอตำรวจการมีเรื่องของกฎอะไรตาม แต่การกระทำบางอย่างคุณไม่ make sense กับกฎของคุณทำอ่ะและไม่มีและไม่มีเรื่องแบบไอ้ข้อบังคับหรือไม่มีแบบผลข้างเคียงคือผลข้างเคียงมันโผล่มาน้อยแบบโผล่มาตอนเดียวสองตอนอ่ะแค่นั้นเลยเว้ยแต่ที่เหลือคือเรื่องของที่แบบว่าเฮ้ยสายตรวจกาลเวลาแอบมาบ่นสองคนนี้ไม่ค่อยมีขนาดนั้น มันเลยเป็นปัญหาที่ว่ามันดูบ่อยผ่านเกินไปหน่อยตรงที่แบบว่าเฮ้ยผลกระทบบางอย่างที่คุณพยายามตั้งกฎมามันดูย้อนแย้งกับการทำระหว่างตัวบอลกับริมแต่ไม่มีผลกระทบอะไรที่มากขนาดนั้นก็คือผลกระทบอาจจะมีการแบบเปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์ก็คือบทของโบนแต่ว่า แล้วผลกระทบที่ตำรวจกาลเวลาต้องเจอคืออะไรอ่ะมัน มันยังไม่มีผลกระทบตรงนี้ที่เราเห็นมาอาจจะมีแค่บอกว่าเฮ้ยอาจจะมีเรื่องเนี่ยว่าตัวของโบนตัวริมโดนโจมตีอะไรบ้างแต่ว่าผลกระทบที่มันแหกกฎตรงนี้บางอย่างเพราะไม่มีการแหกกฎด้วยที่ผมได้จำมา มัน มันไม่มีตรงนี้มันเลยเป็นปัญหาตัวนี้ว่า T.P BON มันมีแค่เสน่ห์กันหรอว่าอ่ะไปย้อนเวลาไปช่วยเหลือคนประวัติศาสตร์แล้วก็กลับมาแล้วก็แค่นั้นจบมันไม่มีเรื่องราวความสัมพันธ์ระหว่างโบนกับริมขนาดนั้นไม่มีความสัมพันธ์กับเรื่องราวตัวละครอะไรขนาดนั้นมันแค่แบบตำรวจกาลเวลาเออเข้าใจใช่ไหมแต่คนอาจจะคิดว่าพี่จะเอาอะไรมากกว่านี้อะแต่สำหรับผมว่าซีรีส์อนิเมะหลายๆเรื่องมันต้องมีอะไรมากกว่านี้ไม่ใช่แค่มีกับแค่เนี้ยไม่ได้มีแต่แค่เนี้ยแค่นำเสนออะไรความโหดเรื่องราวของสายตรวจกาลเวลาที่บอกว่าอาจจะมีความ dark อะไรต่างแต่ความ dark ของคนไม่ไม่ไม่สามารถนำเสนออะไรได้ขนาดนั้นนะตามนั้นอ่ะอาจจะมีเรื่องราวที่น่าสนใจกับเรื่องราวที่แบบมันอาจจะเปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์ได้เลยนะอะไรตรงเนี้ยหรือเป็นเรื่องราวของกฎอะไรเรื่องราวความโหดหรือการเสนอมุมมองประวัติศาสตร์สังคมอะไรตามแต่ว่า สุดท้ายแล้วมันก็เป็นแค่โดเรมอนอะ ที่มีความโหดที่เป็นเรท R อ่าพูดอย่างนี้กันเพราะว่าเรทมันคือเรท R มันคือมันคือโดเรมอนที่ความมีเรท R ซึ่งสำหรับผมอะ T P BON ไอเรื่องของความ dark ของมันอะมันนำเสนอได้แบบ ไม่ต่างเลยจากการดูโดเรมอนในเวอร์ชันที่ฟูจิโกะยังกำกับในเรื่องราวโดเรมอนฟี่เก่าๆตามนั้นครับผมซีรีส์นี้ก็สำหรับผมอะ T P BON โดยทั้งหมดตอนนี้ใน part แรกนะเพราะว่า part แรกสุดท้ายแล้วก็ต้อง คือผมพูดถึงดีไซน์ตัวละครนิดนึงอ่ะดีไซน์ตัวละครนะครับผมซีรีส์นี้ผมแบบโอ้โหริมแม่งดีที่หว่าเลย แต่แต่เอาสำหรับพวกเราคือแบบมันพวกเราก็แอบน่าเสียดายนึงแต่ว่ามันก็มันจะเปลี่ยนไปตัวละครหนึ่งซึ่งผมพูดแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราจะมีช่วงข้างหลังจะเจอตัวของยูมิโกะนะก็แบบเย่ คือแบบยูมิโกะนี่สำหรับผมอะผมเคยดูในคือต้องพูดกับว่าไอตัวละคร T P BON เนี่ยที่เคยซื้อเองนะตัวละคร T P BON เคยโผล่ในภาคไดโนเสาร์โนบิตะนะครับผมในเวอร์ชันใหม่อะนะก็ อ่านั่นนะครับอาจจะเป็น เอส เอ นะแล้วซีรีส์นี้ก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าการเดินทางของ T P BON ในอนาคตของเวอร์ชันอนิเมะมันจะเป็นไงแต่ว่า ผมเชื่อว่าคือใครอ่านมังงะก็บอกผมนะผมเชื่อว่า T P BON ในครึ่งแรกเนี่ยมันเป็นการตามมังงะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตามมังงะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยแต่ว่าสำหรับผมอะผมว่า T P BON ในภาคหน้าผมต้องการให้มันแตกต่างจากเวอร์ชันมังงะมันแตกต่างจากแบบไม่ไม่มันแตกต่างสิ่งที่ผมต้องการคือ T P BON ต้องการไม่ใช่ไม่เป็นโดเรมอนอะ ไม่เป็นโดเรมอนไม่ได้เป็นโดเรมอนผมต้องการเนื้อเรื่องที่คุณแตกต่างจากคุณ ไม่ใช่แบบเป็นเรื่องราวสายต่อกันเวลาแต่ในเรื่องของคนทำไทม์เรียงของคนแค่โดเรมอนที่มันเป็นเรท R สำหรับผมผมอยากได้วันนี้ผมอยากได้การเปลี่ยนแปลงผมอยากได้อะไรต่างๆผมอยากได้ความสัมพันธ์ตัวละครผมอยากได้แบบเรื่องราวอะไรต่างมากกว่านี้ไม่ใช่แค่แบบเป็นอย่างเงี้ยไม่ใช่เป็นแค่เนี้ย นะครับตามนั้นแหละฉันก็หลังจากนี้ก็ต้องดูกันมันมีอะไรมากๆเพราะว่าสำหรับผมผมต้องการความแตกต่างจาก เนี่ยโดเรมอนอะ <laughs> ตามนั้นนะครับผมซีรีส์นี้ก็สำหรับผม part แรกก็ค่อนข้างธรรมดาค่อนข้างโอเคนะมันมีส่วนที่ดีที่ผมว่าไอ้เรื่องราวความ dark ของบริษัทมันมันได้ดีแต่มันจะย้อนแย้งตรงที่แบบว่าความโหดของมันอะมันที่เขาพยายามแบบเพจพยายามแนะนำอะไรต่าง มันมีแค่กระติดเดียวเท่านั้นตามนั้นนะครับผมโอเคทีวีบอลเรื่องงานแอนิเมชันก็สำหรับผมงานแอนิเมชันก็ โซได้ทำนะบอลก็งานแอนิเมชันเรื่องนี้ไม่ใช่ปัญหานะครับเรื่องนี้งานแอนิเมชันดีมากดีจริงๆเว้ยแต่มันติดอย่างเดียวคือการลงเสียงมันที่ไม่ไม่สามารถทำให้ซีน dark มันมันมัน dark ได้มากกว่านี้เออตามนั้นนะครับอันนี้แหละคือปัญหาแต่ว่าเรื่องงานแอนิเมชันสไตล์อะไรต่างผมพูดว่าทำได้ดีมากเรื่องของ character design เนี่ยบอกว่า อู้ character design โดเรมอนนี่ต้องชมอย่างหนึ่งนะตั้งแต่เวอร์ชันเก่าและเวอร์ชันใหม่เลยว่าแม่งสร้าง waifu ได้ดีจริง <laughs> ตามนั้นแหละคือเชื่อไหม waifu ในเวอร์ชันโดเรมอนเก่านี่ย้อนความโดเรมอนเก่าก็มีอะไรบ้างนะมีอาเวอร์ชันใหม่ด้วยไอไอต้นไม้อะไอภาคต้นไม้อะภาคฟุโกะอะภาคต้นไม้ภาคเงือกภาคหุ่นยนต์ สาวสวินก็ได้อยู่เอ่อ ที่จำไม่ได้ว่า waifu มันเยอะไออาณาจักรหุ่นยนต์อะเอ่อห้องเหมียว เออนั่นแหละผมจำได้แค่นี้แหละ <laughs> ที่จริงมันมีเยอะกว่านี้นะมีอะไรว่าแต่จำได้ที่สุดคือนางเงือกนางเงือกน่ารักเออตามนั้น <laughs> โอเคเวลาได้สาระแต่ character design นะครับก็เรียกว่าดีมากริมกับยูมิโกะนะโอเคเรื่องดีไซน์นะครับคนทำดีไซน์คือตัวของมา original design คือฟูมิโกะนะโอเคอาจารย์ฟูมิโกะนะครับอ่ะคนดีไซน์คือซาโตะมาซาฮิโร่จากซีรีส์ แอล เอ็น อาร์ นะครับตามนั้นโอเค เรื่องของงานแอนิเมชันนะ sound ประกอบนะครับนักพากย์มาจากนี้นะครับนักพากย์นะครับมีสี่คนหัวแค่สี่คนหลักมานะนามิเฮราบอนนะครับผมวาคายามะอากิฮัสะอากิฮิสะนะครับผมสเต็มริมนะครับผมนาเดสเกะซึมินะครับผมโบยอนโยนะครับไอตัวเหลืองๆไอเต้าเหลืองแล้ว <laughs> มีอโนมอมุลุนะครับผมยิเมโกะยาสุกาวะครับผมอ่าอาจะเป็น waifu ในพาหน้านะโคโรซาวะโทโมยะครับผมตามนั้นก็นักพากย์นะพากย์ได้ดีหมดเลยครับส่วนเรื่องพากย์ไทยโว้พากย์ไทยนี่ใช้ทีมงานโดเรมอนด้วยใช่ไหมผมสังเกตเสียงพากย์อยู่คือแบบ ไม่ใช่เล่นอันนี้ว่าตรงพากย์ไทยดีมากพากย์ไทยมันช่วยบิวอารมณ์ให้ซีรีส์นี้มันมีอะไรมากขึ้นจริงๆนะอันนี้ผมแนะนำนะครับว่าถ้าใครแบบจะดูพีบีบอลแอนด์ฟิกพากย์ไทยเท่านั้นนะดีจริงเพลงเปิดครับบอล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  <laughs> โดยตัวของไลออนบาวนะครับก็อันนี้เป็นเพลงของ sound ประกอบนะครับที่ไลออนบาวทำนะก็สำหรับผมนะครับผมก็เรื่องนี้ อ่า sound ประกอบมานี่เพลงเปิดนี่ได้เลยครับเพลงเปิดดีเลย sound ประกอบแม่งติดหูมากเพลงแม่งอ่ะส่วนเพลงปิดนะครับผม Tear in the Sky โดยตัวลีน่าลีออนครับผมโอ้เพลงปิดเพลงปิดไม่ใช่เล่นเลยว่ะไอ้เพลงปิดผมชอบอย่างผมชอบอย่างไม่น่าเชื่อเหมือนกันนะถึงแม้งานไม่ใช่จะไม่มีอะไรนั่นนะแต่เพลงปิดนี่แบบผมชอบอย่างไม่น่าเชื่อเพราะเพลงมันฟังเพลินจริงนะโอเคครับคน sound ประกอบเรื่องนี้คือโอชิมะมิเจรุนะครับซึ่งโอ้โหผลงานของเขาที่ผ่านมานี่แบบ ไม่ใช่เล่นเลยนะ ก็คือรักใส่หัวใจเกินร้อยครับนาร่าแฟนตาซีแข็งโกนคนไปข้านโอโรบสดบทลาฟาโตยิ่งโซยาโนเอ่อโซละโนวาโตะครับผมทานามิแกลซี่ฮาวิมหาบัลลัยกันล็อกคโนยูชาผู้กล้าแห่งบุปผาโซโนไว้ผมแดงไลเตอร์เวทแคนนามี่ราตรีแสนสั้นแต่รักชั้นยาวนะครับอันนี้ชื่ออนิเมะจริงนะอย่าอย่าไปเตะคิเอ่ออย่ากระเตะคิไม่ได้หรือครับคำสุดท้ายก็คือเธอคำสัญญาไปหารักสองโลกวันล้อตับแลบเลยหมดแอร์ทำให้ชีบูแล้วก็บูชิกิริซิซัมมิเตอร์ยี่สี่นะครับ โอเค เรื่องซาวประกอบเรื่องนี้ โอ้ คือผมอะเป็นคนที่ชอบซาวประกอบโดเรมอนมานานแล้วนะ ซึ่งซาวประกอบโดเรมอนมานานแล้วก็ไม่ใช่เล่น แล้วก็ทีวีบอลก็ซาวประกอบในเวอร์ชันของทีวีบอลเนาะก็ต้องบอกว่าซาวประกอบทีวีบอลนี่ถ้าฟังดีๆนี่ไม่ใช่เล่นเหมือนกันนะครับ แต่ว่าสำหรับผมอาจจะไม่เลยขั้นระดับแบบดีที่สุดในปีนี้สำหรับผมแต่ว่าก็นับว่าเป็นหนึ่งในระดับที่แบบไม่ใช่เล่นเหมือนกันนะของซาวประกอบทีวีบอลนะครับโอเคเราส่วนคะแนนของซีรีส์ทีวีบอลนะครับทีวีบอลนะครับหรือทาพทบอลนะครับสายตรวจการเวลาหรือตำรวจกาลเวลาก็ได้เรียกสองอย่างได้นะสายตรวจกับตำรวจได้นะครับสายตรวจกาลเวลานะครับเป็นซีรีส์แนวแอคชั่น adventure ไซไฟบริษัทอ่าแล้วก็ทำให้ time lapse นะกับเรื่องราวของแบบบงนะครับเด็กหนุ่มที่ได้มาพบบังเอิญกับตัวของรีมแล้วก็ได้บอกว่าเธอเป็นผู้พิทักษ์ประวัติศาสตร์แล้วก็เป็นเรื่องราวของการตามหาเดินทางไปช่วงต่างหากการปกป้องประวัติศาสตร์ที่เปลี่ยนแปลงไปอะไรก็ตาม ก็นับว่าเป็นซีรีส์เรื่องราวการแบบแอคชั่น adventure แฟนตาซีที่เรียกว่ามันก็ดูได้อยู่นะเออมันดูได้สำหรับผมอะถึงแม้ว่าสำหรับผมผมบอกว่าอ่ามันก็ไม่ได้ต่างอะไรจากการดูโดเรมอนสักหน่อยอะเนื่องจากว่าเป็นโดเรมอนเรท R ในมุมมองผมอะเพราะว่าเพราะว่าทีวีบอลเป็นเรท R นะมันไม่ต่างอะไรเพราะเนื้อหาของมันก็บอกว่ามันไม่ได้มีอะไรที่มากกว่านี้ มันไม่มีเสน่ห์นอกจากความงันๆไปหมดเลย อาจจะมีเรื่องราวความ dark เรื่องความ dark เช่นไอซีนแม่มดอะที่ผมรู้สึกว่าชอบมากจริงแล้วก็เรื่องราวต่างๆที่แบบว่าสำหรับผมว่ามันแค่เป็นเรื่องราวการอิงประวัติศาสตร์ไม่มีเรื่องราวพลิกโผไม่มีเรื่องราวอะไรต่างถึงแม้จะมีเรื่องราวที่ว่าเป็นเรื่องของกฎสายตรวจกาลเวลาแต่มันก็มีความไม่ make sense บางอย่างจริงๆที่คนรู้สึกว่ามันเลี่ยงไม่ได้อะผมเห็นแล้วแบบมันเลี่ยงไม่ได้จริงเลยทั้งซีนนี้เป็นซีรีส์ที่ยังขาดขาดเกินเกินอะไรไปหน่อยชั้น part สองผมไม่รู้ว่าจะเป็นไงแต่ว่าผมยังเห็นการเปลี่ยนแปลงของทีไอทีพีบอลใน part ที่สองว่ามันจะมีอะไรมากกว่านี้เพราะสำหรับผมว่าแค่นี้มันดูแบบ มันดูมันดูน้อยเกินไปนะครับตามนั้นแหละโอเคทีวีบอล part หนึ่งครับ ห้าจุดห้า คะแนนครับตามนั้นก็เฉยๆอ่ะมันเฉยๆเกินไปหน่อยมันแค่มีเสน่ห์ตรงที่ว่ามันแค่โหดอ่ะแต่ความโหดของมันอ่ะมันไม่ได้เท่ากับโดเรมอนเวอร์ชันที่แบบเป็นเวอร์ชันเก่าอ่ะลายเส้นมันดูแบบ dark ๆนิดนึงอะไรตรงนั้นสำหรับผมตรงนั้นคือแบบมันมีความโหดที่ว่าไม่แอบโหดกว่าทีวีบอลเยอะเลย <laughs> ตามนั้นแหละคือทีวีบอลมันดีว่าความโหดมันดีแบบมันก็มีเลือดมันมีตัดหัวมันมีอะไรก็ตามแต่ว่าแอนิเมชันอะไรต่างสอบผมมันนี่คืองานความโหดที่จิ๊บจอยเลยจิ๊บจอยจริงๆนะเว้ยคุณพยายามที่จะแบบ present แบบพยายามไม่ให้คนแบบเพจแบบโปรโมทความโหดอะไรต่างแต่มันไม่ no ความโหดที่ดีที่สุดคือตอนแม่มดที่เหลือคือง่อยหมดเลยที่เหลือมันแค่แบบเรื่องราวแบบการบินประวัติศาสตร์อาจจะเป็นเรื่องแบบความกดดันของการแบบเป็นสายตัวกาลเวลาให้ตามแต่ว่าไอ้เรื่องราวของการกดอะไรต่างมันก็แอบมีความไม่ sense นึกว่าไอ้ตัวละครมาไอ้ตัวละครที่เขานำเสนอมามันก็มีการแหกกฎต่างแต่ไม่ได้มีผลกระทบที่มากเท่ากับการแบบเรื่องราวที่บอกว่าการเปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์คือการเปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์มันก็เป็นอะไรที่มันก็เป็นอะไรที่โอ้โหมันก็หนักแล้วนะแต่มันมันต้องมีอะไรน้อยๆที่มันแบบมีผลกระทบไม่ใช่แบบสายตัวกาลเวลามาบ่นพวกนี้แต่มันไม่มีเลย แต่ไม่มีเลยครับมันเลยทำให้แบบ เออ T V Bone นี่มันก็ไม่ได้มีส่วนที่ผมรู้สึกว่ามันมันพลิกโผหรือมันแบบมันมีอะไรมากไปกว่านั้นจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นซีรีส์นี้สำหรับผม T V Bone ผมว่ามันมันได้แค่นี้แหละผมว่าใน part part นั่งหน้าเนี่ยผมว่าถ้าเขามีการเปลี่ยนแปลงที่มันแตกต่างจากมังงะของ T V Bone เลยเปลี่ยนแปลงจาก part หนึ่งจริงๆผมว่ามันน่าจะทำให้ดีมากกว่านี้นะครับแต่ว่ามันจะได้มีอะไรอยู่มากกว่านี้แต่ว่าสำหรับผมณตอนนี้คือมันมันแค่นี้นะครับตามนั้นแหละโอเค T V Bone ครับผมให้ ห้าจุดห้า เหมาะสมไหมเหมาะสมการบอลครับถามว่าแนะนำไหม ซีรีส์นี้สำหรับผมผมว่ามันน่าจะพัฒนากว่านี้แต่คนเป็นชอบคนชอบดูโดเรมอนหรือคนชอบเดียวติดตามอาจารย์ของอาจารย์ฟูจิโกะเอฟฟูจิโอมาแล้วก็แนะนำว่า หาดูซะตามนั้นนะครับและเรื่องนี้ก็ Netflix ได้นะภาคไทยก็ดูเถอะเออตามนั้นแหละดูเพลินๆดีนะครับดูเพลินๆแต่ว่ามันแค่ไม่มีอะไรขนาดมันไม่ต่างอะไรจากการดูโดเรมอนนะครับตามนั้นแหละโอเค T V Bone ครับ Time Patrol Bone นะครับผม part หนึ่งนะตำรวจกับเวลาสายตรวจกับเวลา part หนึ่งครับผมไปที่ ห้าจุดห้าคะแนนเต็มสิบครับโอเคจบแล้วสำหรับการรีวิวเมะในส่วนนี้ครับกับรายการดูเมะต่อครับชอบติดตามด้วยแล้วก็ขอฝากการช่วยด้วยนะครับผมอ่าขอจำด้วยนะครับผมก็ อี พี หน้านะครับจะเป็นอะไรก็ต้องลุ้นกันนะครับโอเคสวัสดีครับพบใหม่กับเรื่องหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย